หลานคลั่งฟันหัวตาคอขาดเดินหิ้วหัวไปมาเป็นภาพสุดสยองแก่ญาติที่พบเห็นเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ใน Khaosod จุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้เป็นที่นั่งสุดท้ายของนายสายอายุ 88 ปีที่โดนหลานชายอายุ 22 ปีเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดพลาสับไปที่คอจนขาดภาพที่หลายคนมาเห็นแล้วคือร่างที่ไร้หัวของนายสายนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้และมีหัวของนายสายวางอยู่ข้างๆเหตุสยดสยองนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 3 กรกฎาคมที่บ้านป่าเสี้ยวตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นผู้ก่อเหตุมีชื่อว่าไอซ์อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งหลังจากฟันหัวในสายซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงแต่ก็มักจะเรียกติดปากว่าตาสายเขาฟันจนคอขาดแล้วไอซ์ยังเดินหิ้วหัวลุงไปทั่วบริเวณนายสาครพ่อเลี้ยงของนายไอซ์เล่าว่าทั้งสองคนนี้ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนมักจะชอบมานั่งพูดคุยกันแถวกระท่อมที่เกิดเหตุตามปกติภาษาลุงหลาน แต่ก่อนเกิดเหตุนั้นได้ยินเสียงตุ๊บๆหลายครั้งนึกว่านายไอซ์ทำร้ายหมาแต่หมาก็เห่าไม่หยุดซึ่งมันผิดปกติก็เลยเดินไปดูเห็นภาพที่นายไอซ์เดินหิ้วหัวตาสายเดินไปมาเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยตะโกนให้ไอซ์วางหัวลงไอซ์ก็ทำตามแล้วก็นอนบนเปลด้านหลังจุดบุหรี่สูบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยอมรับว่า2วันที่ผ่านมาเหมือนเห็นลูกเลี้ยงเสพยาบ้าข้าวปลาไม่กินแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุโหดร้ายแบบนี้
ของเขาอยู่นั่นล่ะสูบยานอนก็บ่หนีไปไสอยู่บ้านก็นอนอู่สูบยา
เพิ่นเสพยาบ่คะ
ช่วงนี้มันบ่เสพดอกมันสิเสพบาง2-3มื้อคือหลังพู้นล่ะ
นี่คือคำสารภาพของนายไอซ์คนก่อเหตุที่บอกว่าทำลงไปไม่รู้ตัวเลยเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
แล้วเห็นว่าไอซ์รักษา ไอซ์รักษาอาการดีขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำคุณตาไอซ์ ตอนนี้รู้หรือยังว่าคุณตาเสียชีวิตแล้ว
รู้แล้วครับ
รู้แล้ว นึกออกไหมว่าไอซ์ทำอะไรตาไปบ้าง
ไม่ออกครับ
ทำอะไรบ้างลูก
ฟันเฉยๆ
ฟันเฉยๆเหรอแล้วหนูทำตาทำไมอ่ะ เห็นบอก
ไม่รู้มัน
ไม่รู้ เห็นบอกรักษามาดีแล้วตั้งแต่ติดยามาตั้งแต่5 ปีก่อน ตอนนี้ยังกินยาอยู่ไหม
ผมนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับกี่คืน กี่คืนแล้วลูก
พี่นักข่าวพี่นักข่าวไปครับพี่นักข่าวไปครับพี่นักข่าวไปพี่นักข่าวไม่เข้าไปนะครับ
ตา ไม่ได้บ่นอะไรเลย
แม่ของนายไอซ์เล่าว่าไอซ์ติดยาบ้ามาตั้งแต่เด็กจนมีอาการทางประสาทเคยใช้หัวโขกพุ่งชนผนังมาแล้วจากนั้นได้พาไปรักษาตัวไปรักษาอาการจิตเวชได้รับยาต่อเนื่องมา 5 ปีที่ผ่านมาบ้านของไอซ์และผู้เสียชีวิตอยู่ติดกันไม่ถึง 20 เมตรไอซ์มักจะเอาข้าวอาหารไปส่งให้ช่วยเลี้ยงควายเกี่ยวหญ้าในสายเลี้ยงดูไอซ์มาตั้งแต่เด็กแล้ว ล่าสุดหมอสั่งให้ลดยาจิตเวชจาก 1 เม็ดเหลือเพียงแค่ครึ่งเม็ดเพราะเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วและกินมาตลอดแต่ช่วง 4 วันที่ผ่านมาเห็นลูกมีอาการเปลี่ยนไปแต่ยังคิดว่าคงปกติอยู่เพราะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่เชื่อว่าลูกชายมักจะแอบเสพยาบ้าอยู่ตอนที่เข้าไปเยี่ยมในห้องขังก็ได้บอกไอซ์ว่าตาตายแล้วนะไอซ์ยังถามเลยว่าตาตายแล้วเหรอเหมือนไอซ์ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นคนฆ่าตาเลยบอกว่าเลือดที่ติดอยู่ในมือคือเลือดของตาสายจากนั้นไอซ์ก็นั่งเหม่อลอยไม่พูดอะไรอีกเลย นายไอซ์โดนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งหลังจากนี้นะคะตำรวจจะสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมแล้วก็ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ